ยุคที่กุศลกรรมบทสูญสิ้น อสุรกรรมบทรุ่งเรือง อายุไขของมนุษย์จะเหลือแค่10 ปี ระหว่างมนุษย์มีอายุ10 ปีนี้ กุศลกรรมบท10จากอันตรธานหายไปสิ้น และอสุรกรรมบท10จักถึง ซึ่งความเจริญรุ่งเรืองเหลือเกิน แม้แต่ชื่อว่ากุศลก็จักไม่มีปรากฏอีกต่อไป พึงเห็นได้ว่าในยุคปัจจุบันนี้ มนุษย์มีอายุเฉลี่ยประมาณ100 ปีเท่านั้น การที่จะได้เห็นคนที่มีอายุเกินกว่านี้ไปมาก พึงเห็นได้ยากเต็มที ในปฐมอายุสูตร พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสไว้ว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย อายุของมนุษย์ทั้งหลายนี้น้อยนัก จำต้องไปสู่สัมปรายภพ ควรทำกุศล ควรประพฤติพรหมจรรย์ สัตว์ผู้เกิดมาแล้ว จะไม่ตายไม่มี ดูกรภิกษุทั้งหลาย คนที่เป็นอยู่นาน ย่อมเป็นอยู่ได้เพียง100 ปี หรือจะอยู่เกินไปบ้าง ก็มีน้อย จากเนื้อความในพระคัมภีร์ พระสุตตันปิฎก สมัยพุทธกาลเราจะเห็นได้ว่า ยังมีภิกษุและบุคคลที่มีอายุมากเกินกว่า100 ปี เช่น พระกุลเถระอายุ160 ปี พระอนุรุทธเถระอายุ150 ปี พระอานนท์ พระมหากัสสปะ วิสาขาอุบาสิกา โสณพราหมณ์ ล้วนมีอายุ120 ปีเป็นต้น ฉะนั้นในจุลกัมมังวิภังคสูตร พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า ดูกรมานพ สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน เป็นทายาทแห่งกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย กรรมย่อมจำแนกสัตว์ทั้งหลายให้เลวและประณีตได้ เมื่อมนุษย์มีอายุได้10 ปี ขณะนั้นเขาจักไม่มีจิตคิดเคารพยำเกรงว่า นี่แม่ นี่พ่อ นี่น้า นี่อา นี่ป้า นี่ภรรยาของอาจารย์ นี่ภรรยาของท่านที่เคารพทั้งหลาย สัตว์โลกจึงถึงความสมสู่ปะปนกันหมด เมื่อความเวียนว่ายในสังสารวัฏยังปรากฏอยู่ มนุษย์ทำปาณาติบาตเป็นผู้มีนิสัยชอบเบียดเบียน ไม่ประกอบด้วยไมตรี มีใจเหี้ยมโหด ถือสัตรา เป็นเครื่องมือ ใช้ประหัตประหาร เพราะการกระทำนั้น จัดเป็นกรรมที่เลว จึงเป็นเหตุให้มนุษย์มีอายุถึงซึ่งความถอย และลงสั้นลงมาตามลำดับ ดังในอรรถกถาสุภสูตรว่า กรรมในการยังชีวิตสัตว์ให้ตกล่วงนี้ใด นั้นปฏิปทาเป็นไปเพื่อมีอายุสั้น ในการอันยืดยาวนานล่วงไป ของอายุมนุษย์ถึงความถอยลงมาที่10 ปี เด็กหญิงมีอายุ5 ปี จะเป็นสามีภรรยากัน ขาดความเคารพให้เกียรติแก่กัน แม้แต่อาหารก็ปรากฏเปลี่ยนแปลงไป จากอาหารที่เคยกิน คือเนยใส เนยข้น น้ำมัน น้ำผึ้ง น้ำอ้อย เกลือ จากอันตรธานไปสิ้น ต่อมา อาหารที่ดีที่สุด คือหญ้ากับแก้เท่านั้น เปรียบเหมือนข้าวสาลีสุก ระคนด้วยเนื้อ เป็นอาหารอย่างดีในบัดนั้น มนุษย์ทำปาณาติบาต เป็นผู้มีนิสัยชอบเบียดเบียน ไม่ประกอบด้วยไมตรี มีใจโหดเหี้ยม ถือสัตราเป็นเครื่องมือ ใช้ประหัตประหาร เพราะการกระทำนั้นจัดเป็นกรรมที่เลว ระหว่างมนุษย์มีอายุ10 ปีนี้ กุศลกรรมบท10จากอันตรธานหายไปสิ้น และอสุรกรรมบท10จะถึงซึ่งความเจริญรุ่งเรืองเหลือเกิน แม้แต่ชื่อว่า กุศล ก็จักไม่ปรากฏอีกต่อไป แล้วคนทำกุศลจักมีมาแต่ไหน คือเมื่อมนุษย์อายุได้10 ปีนั้นจักไม่ปฏิบัติชอบในมารดาบิดา สมณพราหมณ์ จักไม่ประพฤติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในตระกูล เขาเหล่านั้น จักได้รับการบูชาและการสรรเสริญจากคนทั้งหลาย เหมือนปฏิบัติชอบในมารดาบิดา สมณพราหมณ์ การประพฤติอ่อนน้อม ต่อท่านผู้ใหญ่ในตระกูล ในบัดนี้ ในเมื่อมนุษย์มีอายุได้10 ปี ขณะนั้น เขาจักไม่คิดมีจิต คิดเคารพยำเกรงว่า นี่พ่อ นี่แม่ นี่น้า นี่อา นี่ป้า นี่ภรรยาของอาจารย์ นี่ภรรยาของท่านที่เคารพทั้งหลาย สัตว์โลกจึงถึงความสมสู่ ปะปนกันหมด เปรียบเหมือนแพะ ไก่ สุกร สุนัขบ้าน สุนัขจิ้งจอก ฉะนั้น ตอนนั้นสัตว์เหล่านี้ต่างก็จะเกิดความอาฆาต ความพยาบาท ความคิดร้าย ความคิดจะฆ่าอย่างแรงกล้า ในกันและกัน มารดากับบุตรก็ดี บุตรกับมารดาก็ดี บิดากับบุตรก็ดี บุตรกับบิดาก็ดี พี่ชายกับน้องหญิงก็ดี น้องหญิงกับพี่ชายก็ดี จะเกิดความอาฆาต ความพยาบาท ความคิดร้าย ความคิดจะฆ่ากันอย่างแรงกล้า นายพลานเนื้อเห็นเนื้อเข้า เกิดความอาฆาต ความคิดร้าย ความคิดจะฆ่าอย่างแรงกล้าฉันใด ฉันนั้นเหมือนกัน ฉะนั้นจะเห็นว่า สภาพของมนุษย์ในพระสูตรเป็นผู้ตกอยู่ในอำนาจของโมหะ เพราะไม่เห็นแจ้งในพระสัจธรรม มีไฟคือโมหะเผาผลาญอยู่ จึงไม่รู้จักแม้แต่พ่อ แม่ พี่น้อง ครูอาจารย์ ซึ่งท่านผู้เหล่านี้มีคุณหาประมาณไม่ได้ เป็นยุคที่มนุษย์ไร้ศีลธรรม นำพาชีวิตไปสู่ความมีอายุสั้น ตราบใดเหล่าสัตว์มีความมืดบอด ไม่เห็นศีลธรรม ตราบนั้น สัตว์ก็ยังคงเวียนว่ายตายเกิดต่อไป ตลอดกาลอันยาวนานอยู่นั่นเอง